นี่เป็นต้นมะขามที่คุณตาสวัสดิ์เทียบเพชร ชาวบ้านวังหิน ตำบลวังชัย อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคาม ได้ปลูกติดกันเป็นแนวยาวริมถนนหน้าบ้านทำเป็นรั้วกินได้ โดยคุณตาสวัสดิ์ได้กล่าวว่า ตนต้องการใช้พื้นที่ที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์อย่างเต็มที่ และลดค่าใช้จ่ายให้กับครอบครัวด้วย จึงมีแนวความคิดนำต้นมะขามรวมถึงพืชไม้เลื้อยและพืชชนิดอื่นๆ มาปลูกเป็นแนวยาว ตามถนนทำเป็นรั้วกินได้ ซึ่งใช้ต้นทุนน้อยไม่ต้องเสียเงินในการซื้ออุปกรณ์มาทำรั้วให้สิ้นเปลือง และยังได้ประโยชน์เก็บผลผลิตของพืชที่ปลูกเป็นรั้วมารับประทานได้ด้วย นอกจากนี้ยังสามารถเก็บขายสร้างรายได้เสริมให้กับครอบครัวได้อีกทางหนึ่งด้วยครับ
คนทั้งหลายก็สิมาเบิ่งว่า โอ้ย ภาษามันสิมีหยัง
ครับ
พอมีหยังผมก็เลยเฮ็ดไว้ว่า แนวความคิดว่า ปลูกใบมะขาม ปลูกมะขาม เฮ็ดฮั้วครับ
อ๋อ เอาต้นมะขามเดี๋ยวนั้น
ฮั้วผมสิบ่มีฮั้วปูนครับ
ครับ ครับ
ฮั้วต้นไม้ทั้งเบิด แล้วก็
ครับ
ผักขี้เหล็ก
อ๋อ มีหยังแน่ครับ มีฮั้วพ่อมีหยังแน่ เอ้า
มีผักขี้เหล็ก
ครับ
ที่เกิดประโยชน์ ผมเอาลงหั่นเป็นฮั้วเบิด แล้วผมก็สิเอาผักตำนิล เอาผักใส่ คือของกินได้เอามาลงหั่นเบิดครับ
มีต้นมะขามนำ
บักขามก็มีครับ
ยามมันน้อย ผักแคก็มี ยามมันใหญ่มันสิบ่ไอ้ต้นบักใหญ่ติฮั้ว
โอ้ย
บักขามมันใหญ่เด้
มันใหญ่ก็ตัดไว้ครับ
อ๋อ
ตัดไว้เป็นฮั้ว ตัดลง ตัดยอดลงแล้วก็แต่ง
อ๋อ
เดี๋ยวนี้ออเดอร์ที่พวกกาฬสินธุ์มาสั่งครับ 3 กำ 10 บาท ยอดมะขามครับ
อ๋อ
ยอดมะขามส้ม เขาเจ้าจะเอาลงไปกรุงเทพฯครับ
ครับ ครับ
นี่คือผลประโยชน์ที่ว่ารายได้นี่มันได้เบิดครับ ถ้าคน
เฮ็ดหลายอัน เฮ็ดหลายแนวหลายอย่าง
หลายแนว
เอาหลายชนิดมาปลูก เพราะว่าเพราะว่าแต่ละชนิดเพิ่นก็สิมีมูลค่าของเพิ่น
มาปลูก มีมูลค่าของเพิ่นครับ
ครับ ครับ
อันนี้คือต้นผักขาครับ ผสมผสานกันเขาอยู่นำกันได้ครับ เขาอยู่หัวครับนี่ บ่ให้มันต้นใหญ่คือสร้างโซเชียลว่า ส่วนมากมันสิฮั้วอิฐบล็อกอิฐหยัง คือตัวนี้บ่เฮ็ดครับ นี่คือยอดมะขามต้มไก่ครับ ต้มไก่แซ่บ ต้มไก่ต้มปลาครับ ประโยชน์ได้หลายครับ ยอดมะขามนี่คือต่อไป
ครับ
คือเกิดประโยชน์ ให้เฮามีอยู่มีกินครับ ผู้ใดบ่มีเก็บขายก็ได้ครับเนี่ย เขาเจ้ามาสั่งอยู่ เขาเจ้ามาสั่งผมว่าเก็บให้หน่อยเด้อ
ครับ
ผมบ่มีเวลาครับ